ด้วยนะคะโอ
ขอบคุณค้รับ
แฟนคลับน่ารักมากนะคะรักลิศตลอดเลย
ขอบคุณครับ รักเหมือนกันจ้า
นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรุ่นเดียวกัน
จริงไหม
จริงเดียวจริงๆรุ่นเดียวกันเปล่าเราแอบว่าเรารุ่นเดียวกัน
ขอโทษครับฮะ เอาละฮะโอ้โห
นะ
ครับ
วันนี้ค่ะถามความรู้สึกคุณฤทธิ์นิดนึงนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะที่ให้เกียรติค่ะมาเป็น guest นะคะกับงานเปิดตัว AEON Stank Day 2013 ณ ครั้งนี้ค่ะ
ครับดีใจมากนะครับแล้วก็มีความสุขมากในวันนี้นะครับเพราะว่าแฟนๆก็มาเยอะนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นวันแรกด้วยใช่ไหมครับที่เปิดงานในวันนี้นะครับก็ห่วังว่าวันนี้นะครับอยากให้
ใช่แล้ว ใช
ร้านค้าต่างๆนะครับ ขายดีขายดีนะครับขอให้บัตรมีคนมาสมัครสมาชิกเยอะๆมีแต่กิจการเติบโตไปเรื่อยๆเลยนะครับ
สา ธุค่ะ คุณฤทธิ์ให้พรคุณฤทธิ์ให้พรนะคะและเนี่ยทราบมาว่าตอนนี้ค่ะคุณฤทธิ์นะคะได้ไปกลับไปเรียนหนังสือนะคะที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมคะกำลังเรียนอะไรอยู่เอ่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ เรียนคณะแพทย์นะครับตอนนี้
แพทย์อะไรคะ
รักษาหัวใจครับ
อ๋อ เผอิญว่า ช่วยรักษาหัวใจให้หน่อยได้ไหมอ่ะหัวใจกำลังอกหักพอดีเลยอ่ะ
พอดีว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมไม่ได้
เอาไม่ได้ ขอโทษทีครับพอดีแฟนขี้หึงฮะ
อ๋อ น่ารักน่ารักอย่างนี้น่ารักอย่างนี้ดูสิแฟนคลับแบบว่าจะไม่ให้รักได้ยังไงอยากจะแอบบอกคุณฤทธิ์แฟนคลับมารอตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด
ครับ จริงไหมฮะ
จริง
คุณไม่ศึกษาเหรอว่าห้างเขาเปิดกี่โมงฮะ อะไร ออกมาเพราะรัก
อ่า
มาหลังห้างเปิดก็ได้นะหรือมาพอดีห้างเปิดก็ได้นะนะฮะไม่ต้องมาช่วยรปภ.เขาเปิดประตูนะฮะ อะไร ไม่ได้อ๋อ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขาจริงครับ นี่ก็ไม่สามารถห้ามได้ครับนะฮะ
นะแต่ก็เป็นแบบความน่ารักของแฟนคลับคุณฤทธิ์นะคะ
ครับน่ารักครับน่ารักครับ
ฝากนิดนึงละกันนะคะถ้าสมมติว่าแฟนคลับของคุณฤทธิ์ค่ะคิดถึงคุณฤทธิ์นะคะสามารถติดตามคุณฤทธิ์เนี่ยได้ช่องทางไหนบ้าง
ทวิตเตอร์นะฮะก็
เอารู้แล้ว
ติดตามได้ที่หนึ่งคือทวิตเตอร์ของฤทธิ์เองนะครับ
ค่ะ ปาคุณฤทธิ์กลับบ้านน้องเขารู้หมดแล้ว
ติดตามได้ที่หนึ่งคือทวิตเตอร์ของฤทธิ์นะครับคือ
ค่ะ
@ritz_ts6 นะฮะหรือว่านะครับติดตามไปที่ หรือว่าที่ www.ritthestar6.com นะครับหรือว่าที่เว็บพันทิปอะไรอย่างนี้นะครับได้หลายช่องทางเลยนะครับหรือว่า หรือช่องทางไหนเดี๋ยวอันนี้ให้เขาพูดเองช่องทางแอด ครับทางนั้นแหละครับ
นั่นแหละค่ะฟังไม่รู้เรื่องด้วยแต่อ๋อ นะคะติดตามคุณฤทธิ์ได้หลากหลายช่องทางนะคะโหแฟนคลับน่ารักมากนะคะไหนขอเสียงกรี๊ดดังๆให้คุณฤทธิ์อีกหนึ่งครั้งสิ อ๋อ อันนี้คุณฤทธิ์ซื้อเสียงไว้คนละเท่าไหร่คะ จ่ายค่าเสียงคนละเท่าไหร่คะ
สงสัยไม่ได้ซื้อครับ
ไม่ได้ซื้อเอามาด้วยใจโอ้น่ารักมากนะคะอ่ะก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้คุณฤทธิ์ฝากทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งละกัน
ฝากอะไรครับ
ฝากหัวใจค่ะ ฝากอะไรไว้กับแฟนคลับเล็กน้อยอ่ะ
นะครับก็ดีใจมากนะจ๊ะที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้นะครับก็นานๆทีนะครับตอนนี้เราโอกาสที่เจอกันก็อาจจะน้อยลงกว่าแต่ก่อนเนาะแต่ก็ทุกๆครั้งที่มีงานนะครับทุกๆครั้งที่ได้เจอกันก็อยากให้มาพบหน้ากันอย่างนี้บ่อยๆอีกเหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่รักนี่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
นะคะพี่ฤทธิ์บอกว่าเดี๋ยวจะรีบเรียนให้จบแล้วรีบกลับมาเร็วๆมารักษาหัวใจนะคะตอนนี้ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณฤทธิ์อยู่ต่อบนเวทีแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณสุภัตราและขุมแก้วนะคะมาถ่ายรูปคู่กับคุณฤทธิ์นะคะเพื่อเป็นที่ระลึกในงานในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ เป็นรูปภาพที่น่ารักมากนะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะ dealer ร้านนะคะทุกๆร้านค่ะรวมไปถึงนะคะคุณสมพลรัชตะพิมลชัยค่ะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจศูนย์การค้าอยุธยาปาร์คนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณกรองการกังวราวุฒิค่ะคุณจรูนค่ะอักษวราชันนะคะรวมไปถึงนะคะคุณสุภลากรกฤษณาค่ะและคุณสถาพรพุ่มสวัยนะคะ dealer ร้านนะคะที่วันนี้ค่ะให้เกียรตินะคะมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้กับการเปิดตัวนะคะงาน AEON Stand Day 2013 ค่ะที่จัดขึ้นนะคะที่อยุธยาปาร์คแห่งนี้ค่ะ เป็นรูปภาพที่น่ารักมากค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะทีมผู้บริหารค่ะของบริษัท AEON นะคะธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนค่ะให้เกียรติขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนี้ด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญผู้บริหารนะคะบริษัท AEON ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนทุกท่านด้วยนะคะขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันบนเวทีค่ะ ค่ะ
คงจะชมว่าเก่งในของอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาผู้ใหญ่
ค่ะและภาพนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะคะของการจัดงาน AEON Stamp Day 2013 ค่ะ ซึ่งได้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ รวมถึงคุณสุภัตรารักขุมแก้วค่ะ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะคะ ฝ่าย Bus Management รวมไปถึงนะคะต้องขอขอบคุณค่ะ คุณลิฟเดอะสตาร์ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้มามอบความสนุกสนานให้กับเราบนเวทีแห่งนี้ขอบคุณค่ะ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ แต่สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ